สวัสดีครับ โอ้นี่ได้สักหลังก็จะดีนะครับ หลังคาสูงมาก จะกลับมาเหรอ ยังมีช่างทำงานอยู่นะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเปิดเรื่องนะครับ หัวคลิปด้วยบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้าน A-frame นะครับ เราอยู่ที่อาณาจักรสักทอง ดูตอนแรกในรูปภาพมันจะดูไม่ใหญ่นะครับ แต่พอมาดูของจริงนี่ใหญ่มาก ความสูง หก เมตรเลยครับ อ่ะก็ติดตามชมเรื่อยๆครับ ยังไงก็ก่อนอื่นก็ขอกำลังใจนิดนึงเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือติดตามไว้กับช่องของ sunto ลาวนะครับ มีบ้านสวยๆ เป็นไอเดียนำไปสร้างบ้าน หรือจะติดต่อมาให้ที่นี่ไปสร้างบ้านให้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามีทีมงานช่าง แล้วก็ผู้ออกแบบฝีมือคุณภาพ อ่ะวันนี้เราจะมาดูบ้านที่เรียกว่า A-frame กำลังดำเนินการก่อสร้างนะครับ แต่ว่ามีการปูพงปูพื้นผนังอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ ก็อาจจะเหลือไม่ได้มากแล้วอีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มาชมกันได้นะครับ จะเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าโดดเด่นสะดุดตาท่านผู้ผ่านไปมาเลยครับ ขับรถผ่านเส้นสาย สามหกเนี่ย จะไปทางชลบุรีหรือไปทางระยองเนี่ยครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าใกล้ๆกับแยกดอกบอนนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยอาณาจักรสักทองก็ยังสร้างบ้านในหลายๆรูปแบบหลายๆสไตล์ด้วยนะครับ จะเป็นบ้านน็อกดาวน์บ้านประกอบ หรือไม่ก็เป็นบ้าน คอนกรีตบ้านปูนก็ได้นะครับ ติดต่อมาได้เลยครับ สูงมาก อันนี้เป็นไซส์ขนาดที่เป็นบ้านที่เรียกว่าทรง A-frame อ๋อ ก็ตั้งแต่รีวิวของอาณาจักรสักทองมาจริงๆ คือโมเดลนี้มีมาอยู่แล้วครับ แต่ว่าก็มีลูกค้าออเดอร์ในปีนี้พอดี ก็จะได้มารีวิวให้ดูพอดีเนาะ โอ้นี่ A-frame นี่สูงใหญ่มากเลย สวัสดีครับ
จากตรงนี้
อ่า
ขึ้นไปมันก็หกเมตรครับ
อยู่ในช่วงที่กำลังก่อสร้างก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ใช่ครับ
ความกว้างนี่หกหรือเปล่าเนี่ย
หกเมตรครับ
หกเมตร แล้วก็ลึกไปเท่าไหร่ครับ
เก้า
อ่า ก็แสดงว่า คือขนส่งได้
เป็นสามชิ้นแล้วก็ด้านข้างอีกหกชิ้น ค่อนข้างซับซ้อนหน่อย
อืม <laughs>
<laughs> ถ้าคุณออกแบบจะเข้าใจแต่ว่าถ้าคนอื่นมองนี่ก็จะไม่รู้ว่าถอดยังไง
อ๋อ
ครับ
ถอดประกอบชิ้นส่วนไปส่งให้ลูกค้าได้นะครับ ก็ยังเป็นจุดเด่นของที่เขาเรียกว่าอาณาจักรสักทอง ดังนั้น วัสดุก่อสร้างที่นี่ก็ไม้สักทองอะครับ โอ้โห เข้ามาตรงนี้ เหมือนคุยกับทางคุณประทีปคร่าวๆแล้วว่าตรงนี้จะทำเป็นห้องนอนสอง part สองส่วน ข้างล่างจะเป็นห้องนอนสำหรับห้องนอนเล็กๆ ก็อยู่ได้คนสองคนเนาะ ส่วนข้างบนก็จะเป็นห้องนอนอ่าบันไดก็ทรงดีไซน์เหมือนเดิมครับ ขึ้นง่ายลงง่ายนะครับ ประมาณนี้ไม่ได้สูงมาก ดูเนื้อไม้ท่านผู้ชม อันนี้คือไม้สักนะครับ จะบอกให้ไม้สักเลย โครงสร้างก็ยังเป็นโครงสร้างที่ เหล็กกัลวาไนซ์นะครับ ผสมผสานกันแล้วก็แต่งด้วยไม้สัก อ๋อขึ้นมานี่คือแบบยังมีพื้นที่โล่งๆด้านบนอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาให้ดูกันประมาณนี้ครับคืออาจจะยังไม่ได้ เสร็จสมบูรณ์เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะขึ้นมาตรงนี้ลมโฟลว์เลยท่านผู้ชมลมโฟลว์พัดเข้ามาไงครับ การประกบในส่วนของชิ้นส่วนต่างๆนี่คือดูเนี้ยบมากเลยครับ เนี่ย สวยมากสวยมาก อ่าตรงยืนดูตรงนี้ครับเห็นไหมก็ยังมีพื้นที่ข้างบนโล่งๆเลยนะครับ เน้นเป็นบ้านที่มีความสูงโปร่งโล่งจริงๆดูแล้วแล้วอยากถามข้อมูลสนใจจะสั่งซื้อสั่งสร้างบ้านหลังนี้ก็ให้โทรมาสอบถามรายละเอียดอีกทีนึงแล้วกันนะครับเพราะว่า detail ของตัว สร้างหรือว่าแปลนรูปแบบบ้านเนี่ยต้อง โทรมาถามทางบริษัท อ่ะผมก็จะพามาดูในส่วนของเหมือนกับว่าพามาทัวร์แล้วกันเนาะแต่ว่าเป็นบ้านที่กำลังสร้างอยู่นะครับ จะเป็นรูปทรงอย่างนี้เลย จะแยกเป็นสองส่วนครับขวามือตรงตรงนี้คงเป็นห้องน้ำนะครับ สูงอยู่นะครับ ไม่ต่ำกว่าสองเมตรนะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้ อ่าทำเป็นห้องนอนส่วนนี้ด้วยได้นะครับ อ๋อพอดีเลยแล้วมีหน้าต่างรับลมรับแสงตรงนี้ถือว่าโอเคมากๆครับทำเป็นห้องนอนได้สบายๆเลยนะมันถึงจะเป็นตัว A เฉียงมาอย่างนี้ครับแต่ว่ามุมฝั่งฝั่งฝั่งทางด้านนี้ก็ยังเป็นผนังที่ตรงแนวตั้งนะครับ ถือว่าโล่งจริงๆครับแล้วก็บริเวณส่วนนี้จะทำเป็น living area นะครับ ยังมีพื้นที่แบบว่าตรงนี้หกเมตรเลยนะครับ หกเมตรตรงนี้ขนย้ายได้อยู่นะ ตอนแรกได้เอ๊ะมันจะเป็นบ้านที่ไปสร้างหน้างานหรือเปล่าว่ามันไซส์ใหญ่จริงๆนะครับแต่ว่าคุณประทีปนะครับก็บอกว่า เอาไปสร้างตรงนี้แหละแล้วก็ เป็นบ้านที่มาประกบกันแล้วก็ถอดประกอบไปประกอบที่หน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับ เก้าเนาะเก้าคูณหก แล้วก็สูงหก สุดยอดไหมครับอาณาจักรสักทองครับ ขอบอกเลยว่าเป็นบ้านที่น่าอยู่นะครับ ส่วนยังไงชอบสไตล์ไหนแบบไหนเนี่ยเรามีให้เลือกหลายๆโมเดลนะท่านผู้ชมนะก็ถือว่าเป็นการดูบ้านที่เรากำลังที่จะสร้างอยู่นะครับ เดี๋ยวโมเดลอื่นๆก็จะให้ชมด้วยครับเราจะแบ่งเป็น อี พี แล้วกันนะครับ เนี่ยพื้นที่ส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ที่หลังบ้านนะครับหลังบ้านนี่คือประกอบด้วยไม้สักเรียบร้อยแล้วนะครับ คือมองในรูปภาพในวิดีโอนี่เหมือนจะเล็กนะแต่ว่าจริงๆใหญ่มากครับเดี๋ยวขอยืนให้ดูแล้วกันว่ามันใหญ่แค่ไหนนะครับเป็นบ้านอยู่อาศัยเลยก็ได้หรือจะทำเป็นสไตล์คาเฟ่รีสอร์ทห้องพักอะไรก็ได้นะครับมันจะเหมาะนะไปวางบนภูเขาภูเขาอย่างเงี้ยดูสวยเด่นเลยนะครับ อยากแนะนำ อี พี นี้แนะนำหลังนี้ครับก่อนจะดูบ้านหลังต่อไปก็จะทำเป็นคนละ อี พี นะครับวันนี้มาก็คงจะได้ดูบ้านหลายๆหลังเพราะว่าดูแต่ละ จุดนี้มีบ้านที่ติดตั้งสร้างเสร็จแล้วแบบว่าให้ชมกันสวยๆอยู่หลายหลังเลยนะครับอ่างั้นตรงนี้ก็ให้ดูรูปทรงของบ้าน A-frame นะครับเอาแบบดูแบบว่าอลังการแบบไม่เสร็จก็ได้ครับอ่ะไปดูกันเลยครับ อ่าดูนี่เลยครับ โอ้นี่ครับ ก็จะแยกแยกกันแล้วครับ ระหว่างฝั่งห้องน้ำกับฝั่งห้องที่เป็นห้องนอนฝั่งนี้ครับ ก็เข้ามาจะมี ช่องทางเดินเข้ามา นี่ครับ เป็นห้องนอนได้เลย เนี่ยครับท่านผู้ชม